บทที่1ครับ เราจะดู หัวข้อสุดท้ายใน บทที่1นะครับ เราจะอ่านข้อ19ถึงข้อที่20ข้อ25ครับ19ถึง25ครับ
ฟิลิปปีนะครับบทที่1ข้อที่10 18ถึงข้อที่25นะครับ
19
19ถึงข้อ25นะครับ เพราะข้าพเจ้ารู้ว่าโดยคำอธิษฐานของท่าน และโดยการช่วยเหลือของพระวิญญาณแห่งพระเยซูคริสต์นี้ จะเป็นเหตุให้ข้าพเจ้ารับการช่วยให้พ้น เพราะว่าเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาและความหวังของข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลยแต่เมื่อก่อนทุกครั้งมีใจกล้าเสมอฉันใด บัดนี้ก็ขอให้เป็นเช่นเดียวกันฉันนั้น พระคริสต์จะได้ทรงรับเกียรติในร่างกายของข้าพเจ้าเสมอ แม้จะโดยชีวิตหรือโดยความตาย เพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร แต่ถ้าข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกาย ข้าพเจ้าก็จะทำงานให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ว่าจะเลือกฝ่ายไหนดี ข้าพเจ้าลังเลใจอยู่ในระหว่างสองฝ่ายนี้คือว่าข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะจากไปเพื่ออยู่กับพระคริสต์ ซึ่งประเสริฐกว่ามากนัก แต่การที่ข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ก็มีความจำเป็นสำหรับพวกท่านมากกว่า เมื่อข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็ทราบว่าข้าพเจ้าจะอยู่และคงอยู่กับท่านทั้งหลายเพื่อให้ท่านจำเริญขึ้นและชื่นชมยินดีในความเชื่อ
เรามีการอธิษฐานครับพระบิดาครับเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้โอกาสที่เราได้เข้ามา สถานที่ของพระองค์ได้เปิดพระคำของพระองค์ออกขอบคุณพระองค์ที่เราได้เป็นลูกของพระองค์และเราได้รับแผ่นดินสวรรค์เพราะพระองค์พระองค์เรารักพระองค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราได้นมัสการพระองค์และ เรียนรู้ศึกษาในการใช้ชีวิตเดินติดตามพระองค์เราขอฝากเวลานี้ทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระคริสต์เจ้าอาเมน ในตอนนี้พี่น้อง ที่มาทุกวันศุกร์นะครับเราเรียนศึกษาในฟิลิปปีบทที่1เราจะรู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับในชีวิตของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลอยู่ในคุกนะครับ เพราะเขาถูกจับเพราะว่าเขาประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้ารับใช้พระเจ้านะครับแต่ตอนนี้อาจารย์เปาโลกำลังเขียนจดหมายถึงคริสตจักรที่ฟิลิปปีนะครับเขียนถึงพวกเขาและพยายามหนุนใจพวกเขานะครับและตอนนี้อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกนะอาจารย์เปาโลก็ในความทุกข์ของอาจารย์เปาโลเองอาจารย์เปาโลพยายามที่จะ เราเห็นถึงข้อ19 20 21ถึง25นะครับเราเห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้อาจารย์เปาโลคิดหลายสิ่งหลายอย่าง หลายๆครั้งพี่น้องในการที่เราอยู่ในคุกหรือในปัญหาในชีวิตของพวกเรานะครับเราจะนึกถึงใครครับเรานึกถึงตัวเราเอง เราจะนึกถึงชีวิตของเราปัญหาของเราอาจารย์เปาโลก็มีเนื้อหนังและก็มีความรู้สึกเหมือนพวกเรา เราจะเห็นว่าอาจารย์เปาโลรู้สึกยังไงนะครับในข้อ21 22บอกว่าเพราะว่าข้าพเจ้านั้น มีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไรอาจารย์เปาโลบอกว่า สำหรับข้าพเจ้า การมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะอยู่ในห้องขังในคุกหรืออยู่ข้างนอกข้าพเจ้าก็มีชีวิตอยู่เพื่อพระเยซูคริสต์นะครับข้อ22แต่ถ้าข้าพเจ้าจะมีชีวิตอยู่ในกายนั้นข้าพเจ้าก็กระทำให้เกิดผล แต่ข้าพเจ้าบอกไม่ได้ว่า จะเลือกฝ่ายใดดีอาจารย์เปาโลก็รู้สึกสองอย่าง อาจารย์เปาโลรู้สึกว่าเอ๊ะเรา จะอยู่ต่อ เพื่อพระเจ้า เพื่อคนอื่น หรือ เราจะ ตายดีกว่า แล้วไปอยู่กับพระเจ้า แต่ในความรู้สึกแบบนี้พี่น้องเนื้อหนังของเราทุกคนเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาเราทุกคนมีความรู้สึกแบบนี้ เราทุกคนรู้สึกแบบนี้ได้ แต่พี่น้องรู้ไหมครับการที่รู้สึกแบบอาจารย์เปาโลตอนนี้ มันเป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัว หลายๆครั้งเวลาที่เราเจอปัญหาพี่น้องครับพี่น้องหลายๆครั้งเราทำไมเราถึงอยากจะไปอยู่กับพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกว่าการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์การตายก็ได้กำไร อาจารย์เปาโลบอกว่าการที่ตายนั้นสบายกว่า ดีกว่าแต่ผมจะบอกพี่น้องว่าทำไมอาจารย์เปาโลถึงพูดอย่างนั้น การที่อาจารย์เปาโลบอกว่าการตายนั้นเป็นการได้กำไร แต่สำหรับคนไม่เชื่อพระเจ้าการตายไม่ได้กำไร หลายคนอยากจะตายเขาคิดว่าจะจบปัญหาจะหนีจากปัญหาจะหนีจากความทุกข์ของโลกพี่น้องรู้ไหมครับสำหรับคนไม่เชื่อพระเจ้า ตายแล้วทุกข์กว่าเดิม เพราะอะไรครับเขาจะตกนรกเขาจะต้องทนทุกข์ทรมานในนรกในผลของบาปของเขาแต่สำหรับพวกเราสำหรับอาจารย์เปาโลสำหรับพวกเราเรารู้จักพระเจ้าเราได้รับแผ่นดินสวรรค์เราได้รับชีวิตนิรันดร์เราได้รับการไถ่บาปโดยพระเยซูคริสต์ เราไปอยู่ไหนครับเราไปอยู่กับพระเจ้า เราไปที่ที่ดีกว่าแต่การที่เราจะไปโดยการที่เราฆ่าตัวตาย หรือการที่จะสิ้นชีวิตโดยตัวเราเอง มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง มันเป็นความเห็นแก่ตัว แต่ในความคิดอาจารย์เปาโลนะครับเราเห็นได้ว่าอาจารย์เปาโลรู้ว่าการตายมันดีที่สุด ผมก็คิดแบบนั้น แต่พี่น้องครับ แต่หลายๆครั้งเราไม่ใช่เจ้าของชีวิต พระเยซูคริสต์คือเจ้าของชีวิตของเราพระเยซูคริสต์คือเจ้าของ ความรอดของเราและพระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราว่าเราจะตายตอนไหน เราจะอยู่อายุเท่าไหร่พระเยซูคริสต์เป็นเจ้าของชีวิตของเราเราไม่มีสิทธิ์จะไปกำหนดว่าเราจะตายวันไหน เพราะอะไรรู้ไหมครับเราเป็นเจ้าของพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์ซื้อเราแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ โดยชีวิตของพระองค์ และเราเป็นลูกของพระองค์เราควรจะใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ และมอบให้แก่พระองค์ และอาจารย์เปาโลก็เข้าใจตรงนี้ว่าการตายมันดีกว่าอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่ตาย เราเหมือนกันตอนนี้เรายังไม่ตาย ถ้าเรายังไม่ตาย เราใช้ชีวิตอยู่เพื่ออะไร ในค่ำคืนนี้หัวข้อที่เราอยู่กันเราอยู่เพื่อ เราอยู่เพื่ออะไร ซึ่งแน่นอนครับทุกคนมีปัญหา ทุกคนมีความทุกข์ยากในชีวิตของเรา และปัญหาและความทุกข์ยากของเราทุกคนไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเรื่องครอบครัวบางคนอาจจะเรื่องเงินบางคนอาจจะเรื่องหนี้สินบางคนอาจจะหลายสิ่งหลายอย่าง แต่พี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ส่วนมากเกิดจากอะไรครับตัวเราเอง ไม่ได้เกิดจากพระเจ้า เกิดจากปัญหาของเราความผิดพลาดของเราความบาปของเรา และ อาจารย์เปาโลตอนนี้ต่างกับพวกเรา คืออาจารย์เปาโลติดคุกเพราะข่าวประเสริฐ อาจารย์เปาโลไม่ได้ติดคุกเพราะความบาปความทุกข์ของอาจารย์เปาโลไม่ได้เกิดจากอาจารย์เปาโลเองแต่เกิดจากข่าวประเสริฐของพระเจ้า แต่อาจารย์เปาโลก็มีความรู้สึกในลังเลในใจแต่อาจารย์เปาโลบอกเราอย่างแรกในค่ำคืนนี้ที่อาจารย์เปาโลใช้ชีวิตอยู่เพื่อ เราดูข้อ20ครับเจมอ่านข้อ20อีกครั้งครับ
เพราะว่าเป็นความมุ่งมา่ปรารถนาและความหวังของข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าจะไม่ได้รับความละอายใดๆเลย แต่เมื่อก่อนทุกครั้งมีใจกล้าเสมอฉันใด บัดนี้ก็ขอให้เป็นเช่นเดียวกันฉันนั้น พระคริสต์ทรงได้รับเกียรติในร่างกายของข้าพเจ้าเสมอ แม้จะโดยชีวิตหรือโดยความตาย
ในข้อ 20 อาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งแรกที่อาจารย์เปาโลใช้ชีวิตและอยู่เพื่ออย่างแรกก็คืออาจารย์เปาโลอยู่เพื่อเชิดเกียรติของพระเจ้า ในชีวิตของเราเหมือนกันครับในการใช้ชีวิตในชีวิตของเราสิ่งแรกที่เราควรจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้และมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างแรกคือเพื่อเชิดพระเกียรติของพระเจ้า ถ้าชีวิตของเราพี่น้องครับ หลายคนใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง ถ้าเราใช้ชีวิตเพื่อตัวเองเราก็จะคิดว่าการไปอยู่กับพระเจ้าดีที่สุด และหลายคนด้วยความเห็นแก่ตัวอาจจะฆ่าตัวตายและไปอยู่กับพระเจ้า แน่นอนเขาไปอยู่กับพระเจ้าแต่คนที่อยู่ล่ะครับ ภรรยาล่ะ ลูกล่ะ ครอบครัวล่ะ คนที่เขารักเราล่ะ ที่เราจากไปโดยที่ เขายังไม่ตั้งตัว ไม่คาดคิด ด้วยปัญหาอะไรก็ตามแต่พี่น้องครับ ผมถามว่าการฆ่าตัวตายถวายเกียรติแด่พระเจ้าไหมไม่ ไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพี่น้องรู้ไหมหลังจากเราฆ่าตัวตายเราจะตกใจกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญ แน่นอนครับ เราเชื่อพระเจ้าเราไปอยู่กับพระเจ้าแต่พระเจ้าจะถามว่า ทำไมเจ้ามาก่อนเวลา และทำไมเจ้าขโมยชีวิตที่เราให้แก่เจ้า แล้วเราจะตอบกับพระเจ้ายังไง และทำไมชีวิตของเราถึงไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พี่น้องอาจารย์เปาโลบอกว่าในท้ายข้อ20พระคริสต์ได้ทรงรับเกียรติในชีวิตร่างกายของข้าพเจ้าเสมอ แม้โดยชีวิตหรือโดยความตาย ความตายที่อาจารย์เปาโลพูดถึงไม่ใช่ฆ่าตัวตาย แต่อาจารย์เปาโลพูดถึงความตายที่เขาสละเพื่อพระเจ้า ความตายที่เขาได้เผชิญกับภัยพิบัติต่างๆเพื่องานของพระเจ้า พี่น้องครับ คริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าและ เดินกับพระเจ้าและสละชีวิตของเขาเพื่องานของพระเจ้าจริงๆเพื่อเดินกับพระเจ้าจริงๆเพราะเราอย่าลืมครับ คริสเตียนพระเจ้าให้ชีวิตแก่เรา พระเจ้าให้ความรอดแก่เรา พระเจ้า ประทานสิ่งต่างๆให้แก่พวกเรา เราถึงมีในสิ่งที่เรามี และเมื่อพระเจ้าประทานสิ่งเหล่านี้ให้แก่เราแล้ว ถ้าเรา ไม่ใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า แล้วเราใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง พี่น้องครับ คนไม่เชื่อพระเจ้าเขาก็ทำกัน ทุกวันนี้เขาก็ทำแบบนี้อยู่ และเขาก็เห็นแก่ตัวกัน ไม่มีใครคิดถึงคนอื่นไม่มีใครคิดว่าจะช่วยคนนั้นไปช่วยคนนี้จะไปดูแลคนนั้นจะไปหนุนใจคนนี้ไม่มีครับ ทุกคนคิดอะไรครับ หาเงินเพื่อตัวฉัน หาเงินเพื่อครอบครัวของฉันหาเงินเพื่อ ความสุขของฉัน แต่พี่น้องครับเมื่อเราเชื่อพระเจ้า สิ่งที่เราควรจะโฟกัสก็คือ ชีวิตของเราอยู่เพื่อเชิดพระเกียรติของพระเจ้า การเชิดพระเกียรติของพระเจ้าคือการที่เราใช้ชีวิต ในการที่จะทำให้คนอื่น เติบโตขึ้นกับพระเจ้า หนุนใจคนอื่นเพื่อเขาจะเดินกับพระเจ้า ประกาศข่าวประเสริฐเพื่อคนอื่น ดูแลจิตวิญญาณของคนอื่นหนุนใจคนอื่นพี่น้องครับหลายๆครั้งเราอย่าเป็นคริสเตียนที่นั่งรอคนอื่นช่วยเรา เราต้องเป็นคริสเตียนที่ดูแลคนอื่นช่วยเหลือคนอื่น เพราะพี่น้องรู้ไหม การให้ ถ้าเราเป็นคนให้ ดีกว่าเราเป็นคนรับ และจริงๆเวลาคนให้กับคนรับ มันต้องมาทั้งสองทางการที่เราจะให้คนอื่นพระเจ้าก็ต้องให้เราเราถึงจะมีให้กับคนอื่น แต่หลายคนพี่น้องครับไม่อยากให้คนอื่นแต่อยากเป็นคนรับอย่างเดียว ซึ่งไม่ใช่ทางของพระเจ้า แต่พระเจ้าบอกว่าการที่เราจะเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้าคือการที่เรา ให้คนอื่น ช่วยคนอื่น ดูแลคนอื่น เพื่อ ใช้ชีวิตของเราเพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้า ถวายเกียรติแด่พระเจ้าซึ่งชีวิตของเราพี่น้องครับเราใช้ชีวิตเพื่อใคร เราใช้ชีวิตของเราเพื่อตัวเราหรือเปล่า หรือใช้ชีวิตของเราเพื่อปัญหาของเราเองหรือเปล่า แน่นอนครับหลายๆครั้ง เราอยากให้คนอื่นช่วยเรา แต่เราไม่อยากช่วยคนอื่น แล้วผมถามว่าเวลา ที่เราต้องการให้คนอื่นช่วย ใครจะมาช่วยเรา เอาเราพูดตามความจริงเลยนะเราพูดตามเนื้อหนังของเราเลยเราไม่เคยไปช่วยใครเลยแต่พอตัวเองจำเป็นต้องให้คนอื่นช่วย ผมถามว่าถ้าเขาใช้เนื้อหนังเพื่อตอบสนองเราบ้าง เป็นไงครับ เขาก็ไม่อยากจะช่วยเรา แต่พี่น้องแต่บางคนมีคริสเตียนบางคนเท่านั้นที่เขา ทำเพื่อพระเจ้า รักพระเจ้าไม่เป็นไรเขาเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรแต่เราจะช่วยเขาเพื่อพระเจ้า เพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้าเราจะรักเขาในแบบที่เขาเป็น เพราะอะไรรู้ไหมครับหลายๆครั้งพี่น้องครับ เราก็ไม่ได้น่ารักในทางของพระเจ้า เราไม่ได้น่ารักในแบบที่คริสเตียนควรจะเป็น แต่พระเจ้าก็ช่วยเรา คนอื่นก็ช่วยเรา พี่น้องครับ เราต้องเทิดพระเกียรติของพระเจ้าในชีวิตของเรา เราต้องเป็นมากกว่าความรู้สึกของเรา สิ่งที่เราอยากจะทำ สิ่งที่เราอยากจะเป็น ความเห็นแก่ตัวของเรา มันต้องเปลี่ยนไป มันต้องดีขึ้น เพื่อใครครับเพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้า เราอยู่เพื่ออะไรอย่างแรกอยู่เพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้า อย่างที่สองอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าอยู่ในโลกนี้ข้าพเจ้าลังเลใจข้าพเจ้าถ้าเลือกได้ข้าพเจ้าก็จะเลือกในสิ่งที่คิดว่ามันดีที่สุด23ครับ ข้าพเจ้าลังเลอยู่ใน ระหว่างสองฝ่ายนี้คือข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะ จากไปเพื่อไปอยู่กับพระเยซูคริสต์เห็นไหมเขาบอกว่าการไปอยู่กับพระเจ้าดีที่สุดแหละ ซึ่งจะประเสริฐยิ่งนักแต่24ครับ แต่การที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ในร่างกายนี้ ก็มีความจำเป็นสำหรับพวกท่านมากกว่า อาจารย์เปาโลบอกว่า สิ่งที่สองที่ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอยู่ ข้าพเจ้าใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนอื่น หนึ่งแหละเทิดพระเกียรติของพระเจ้าในชีวิตของเราในสิ่งที่เราทำแต่สิ่งที่สองก็คือเพื่อคนอื่น พี่น้องรู้ไหมครับ อาจารย์เปาโล สละชีวิตของเขา เพื่อจะช่วยคนอื่น ชีวิตของเราเหมือนกันพี่น้องครับ เราใช้ชีวิตเราเพื่อใคร ส่วนมาก 80% เราใช้ชีวิตของเราเพื่อตัวเรา แต่อาจารย์เปาโลเป็นตัวอย่างให้แก่เราในค่ำคืนนี้ว่า พี่น้องเวลาเรา ผมเข้าใจอาจารย์เปาโลในความรู้สึกนี้นะ เพราะการทำงานกับคนพี่น้องรู้ดีว่ามันไม่ได้ง่าย การทำงานกับคนใช้ สิ่งที่พิเศษพอสมควร ในการที่เราจะช่วยเหลือคนหรือเข้าใจคนหรือว่าทำงานกับคน เพราะบนบางคนก็ไม่ได้ง่ายในการที่เราจะช่วยเขา คนบางคนก็ไม่ได้ง่ายที่เราจะเข้าใจเขาคนบางคนก็ไม่ได้ง่ายที่เราจะดูแลเขา ซึ่งหลายคนหลายแบบพี่น้องครับ เราต้องใช้ความรัก ที่มาจากพระเจ้าจริงๆความรักที่มาจากพระเจ้าจริงๆจะสามารถช่วยเรา ช่วยคนอื่นได้ พระเยซูคริสต์ พี่น้องเห็นไหมว่าหลายๆครั้งเราเห็นสิ่งที่เขากระทำต่อพระเยซูคริสต์บนกางเขน เขาถ่มน้ำลายรดพระองค์แต่พี่น้องรู้ไหมครับพระเยซูคริสต์บอกว่าขอพระบิดาทรงอภัยโทษเขา เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร พี่น้องไหมพระเยซูคริสต์อภัยโทษเขาได้ยังไงและพระเยซูคริสต์ตายเพื่อพวกเขาได้ยังไง พี่น้องหลายครั้งในชีวิตของพวกเราเราไม่สมควรได้รับความรักจากพระเยซูคริสต์ เราไม่สมควรได้รับการไถ่โทษบาปจากพระเยซูคริสต์เพราะเราเป็นคนนั้นที่ถ่มน้ำลายรดพระองค์เราเป็นคนนั้นที่พูดหยาบคายต่อพระองค์เราเป็นคนนั้นที่บ่นว่าพระองค์ เราไม่ต่างกับคนเหล่านั้นที่อยู่ในที่ล้อมรอบกางเขนของพระองค์ แต่พี่น้องรู้ไหมครับ เพราะความรักของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อเรา พระองค์ถึงยอมตายเพื่อเรา อาจารย์เปาโลเหมือนกัน ที่ฟิลิปปีผมเชื่อว่า อาจารย์เปาโลถ้าเราอ่านตั้งแต่บทที่1ตั้งแต่แรก อาจารย์เปาโลก็รู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นที่นั่น มันมีหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ อาจารย์เปาโล เป็นห่วงเขา พี่น้องรู้ไหม ถ้าพี่น้องเป็นผู้รับใช้หรือถ้าพี่น้องมีความรักของพระเจ้าและเป็นห่วงคนของพระเจ้าหรือ คนในคริสตจักรหรือพี่น้องของเรา แต่ก่อนผมไม่เข้าใจหรอก ผมนั่งเป็นสมาชิก ผมไปก็ได้ไม่ไปก็ได้บท เพราะผมไม่ได้ช่วยใครอยู่แล้วผมไปฟังแล้วผมก็กลับบ้าน รับใช้ก็ไม่ได้รับใช้ คิดว่าทุกอย่างมันแล้วแต่ฉัน แต่พี่น้องครับการที่เราใช้ชีวิตแบบนั้น เราไม่ได้ช่วยใครเลย เราไม่ได้หนุนใจใครเลย นะครับแต่พี่น้องรู้ไหมครับ เวลาเราใช้ชีวิตแบบนั้นคือการที่เราใช้ชีวิตเพื่อตัวเรา การเห็นแก่ตัวของเรา แต่พี่น้องรู้ไหมครับอาจารย์เปาโล เมื่อเขารับใช้พระเจ้าเขาประกาศข่าวประเสริฐที่คริสตจักรที่ฟิลิปปีเขานำคนเหล่านี้มาถึงพระเจ้าเขารักจิตวิญญาณเหล่านั้น พี่น้องรู้ไหมการที่เราจะรักคน คือเวลาที่เรานำคนมาถึงพระเจ้า เราจะรักคนนั้นเพราะคนนั้นคือจิตวิญญาณที่เรานำเขามาถึงพระเจ้า เขาเกิดจาก แน่นอนเขาเกิดจากพระเยซูคริสต์แต่เขาเกิดเพราะเรานำเขามา และเราจะรักเขาเป็นพิเศษ เราจะเป็นห่วงเขาฝ่ายจิตวิญญาณเป็นพิเศษแต่พี่น้องรู้ไหมที่เราไม่มีความห่วงใยใครเลยเพราะเราไม่เคยนำใครมาถึงพระเจ้าเลย และเมื่อเราไม่เคยนำใครมาถึงพระเจ้าเราถึงไม่รู้จักรักใครเลย และเมื่อเราไม่รู้จักรักใครเลยเราก็ไม่อยากจะช่วยใครเลย พี่น้องรู้ไหมเวลาเรานำคนมาถึงพระเจ้าเราพร้อมไม่ได้แค่นำเขามาถึงพระเจ้าเราพร้อมที่จะช่วยเขาสละชีวิตของเราเพื่อเขา เงินของเราเพื่อเขาเสียเวลาเพื่อเขาช่วยเขา อาจารย์เปาโลรักคริสตจักรที่ฟิลิปปีและอาจารย์เปาโลยิ่งเห็นเขามีปัญหาอาจารย์เปาโลห่วงใยเขาและอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายในคุกถึงพวกเขา และอาจารย์เปาโลบอกว่าแต่การที่ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ในกายนี้ ก็มีความจำเป็นสำหรับพวกท่านมากกว่า พี่น้องรู้ไหมผมจะบอกความจริง หลายครั้งผมอยากจะ เดินออกจากการรับใช้ พี่น้องรู้ไหมใครที่ทำให้ผม ยังเดินต่อไปได้ หนึ่งคือพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าเรียกผม สองคือพี่น้อง ผมบอกพี่น้องนะเวลาชีวิตผมมีปัญหา คนเดียวที่ผมนึกถึงคือพระเจ้าและคนที่สองที่ผมนึกถึงก็คือพี่น้อง ผมร้องไห้หลายๆครั้งที่เวลาที่ผมเป็นห่วงพี่น้องเวลาที่ผมเห็นพี่น้องมีปัญหาและผมเห็นพี่น้องเจอกับไม่มีใครเลี้ยงไม่มีใครแคร์ไม่มีใครสนใจ มันเป็นช่วงเวลาที่เศร้าและยากสำหรับผมมากเพราะตัวผมเองก็ลำบาก ตัวผมเองก็แย่แต่ผมอยากจะช่วยพี่น้องแต่กำลังของผมไม่มี มันเป็นความทุกข์ที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกข์ที่สุดแต่พี่น้องไหมทำไมเราทุกข์ล่ะ เพราะเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อตัวเรา เราใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น อาจารย์เปาโลมีกำลังพิเศษได้ยังไงอาจารย์เปาโลอยู่ที่ไหนตอนนี้ ที่เราพูดถึงตอนนี้อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกนะ อาจารย์เปาโลมีความทุกข์ของเขาเอง ผมถามพี่น้องหน่อยเวลาพี่น้องทุกข์พี่น้องเคยคิดถึงใครบ้างไหม ผมว่า 80% ไม่มีใครคิดถึงหรอก ถ้าคุณนึกถึงคนอื่นได้ แสดงว่าคุณเป็นเหมือนอาจารย์เปาโล แสดงว่าคุณมีความรักต่อคนอื่น แบบที่พระเจ้าให้จริงๆหลายคนพี่น้องเวลาเรามีปัญหา เราอยู่ในคุกไม่มีใครนึกถึงคนอื่น แต่อาจารย์เปาโลนึกถึงคนอื่น เพราะอาจารย์เปาโลรักเขา เพราะอาจารย์เปาโลห่วงใยพวกเขา อาจารย์เปาโลใช้ชีวิตของอาจารย์เปาโลเพื่อคนอื่น แล้วเราล่ะครับ เราใช้ชีวิตของเราเพื่อใคร อันดับแรกเราใช้ชีวิตของเราเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้าไหม หรือเราใช้ชีวิตของเราเพื่อคนอื่นหรือเปล่า เพราะหลายๆครั้งนี่นะครับ ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนอาจารย์เปาโลลังเลใจ แต่อาจารย์เปาโลเลือกพระเจ้า เลือกคนอื่น มากกว่าความรู้สึกของตนเอง มากกว่าสถานการณ์ในชีวิตของตนเอง มากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเอง พี่น้องครับ เราใช้ชีวิตเพื่ออะไร หลายคนบอกอาจารย์ถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้เราจะมีความสุขหรือ ผมบอกพี่น้องนะ ถ้าเราใช้ชีวิต เพื่อพระเจ้า เพื่อคนอื่น ผมจะบอกพี่น้องพี่น้องจะมีความสุขมากที่สุด เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ใช่หาเพื่อเข้าหาตัวเอง แต่คือการที่ทำให้คนอื่นมีความสุข พี่น้องรู้ไหมเวลาเราไปรับใช้ กำลังพิเศษที่เราได้จากพระเจ้าเวลาเห็นคนรับเชื่อพระเจ้า เวลาได้ทำงานเพื่อพระเจ้าเวลาที่เราได้เห็นคนมาถึงพระเจ้า เวลาที่เราเห็นคนรับใช้พระเจ้า เรามีความสุข เรามีความสุขเพราะ เราได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เรารู้สึกเรามีค่า เรารู้สึกเราเหมือนชีวิตเราไม่ได้สูญเปล่า ชีวิตเราไม่ได้ใช้ไปวันๆไม่ได้หาแต่เงิน หาแต่เงินแล้วก็เจอปัญหาเจออะไรหมกมุ่นอยู่กับชีวิตของตัวเองแต่เรามีค่าที่เราได้ทำอะไรเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า สิ่งที่สองที่เราจะรู้สึกมีค่า เวลาที่เราได้ช่วยคนอื่น เวลาเรารู้สึกได้ช่วยคนอื่นเรามีค่าเรารู้สึกชีวิตเรามีความหมาย เรารู้สึกเรามีความสุข เรามีความสุขที่เห็นคนนี้ดีขึ้นเรามีความสุขที่เห็นคนนี้เดินกับพระเจ้าเรามีความสุขที่คนเห็นคนนี้เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า พี่น้องครับเรามีความสุข ที่เห็นพี่น้องขับรถเบนซ์ เรามีความสุขที่เห็นพี่น้องมีบ้าน เรามีความสุขที่เห็นพี่น้องได้รับพระพร เพราะ มันเป็นความสุขที่แท้จริง การที่เราได้บ้านใหม่ มันก็เป็นความสุข แต่มันเป็นความสุขชั่วคราว พอบ้านเราเก่า เราก็อยากได้บ้านหลังใหม่ พอรถเราเก่า ความสุขอยู่กับเราไม่นานครับกับสิ่งของเหล่านี้ แต่ความสุขจะอยู่กับเรานานเมื่อเราเห็นคนอื่นมีความสุข เมื่อเราได้เชิดเกียรติของพระเจ้า เราจะมีความสุข และเรารู้สึกว่าชีวิตเรา มีค่า ชีวิตเราถวายเกียรติแด่พระเจ้า ชีวิตเรา ไม่ได้งมงายอยู่คนเดียว แต่เราทำเพื่อพระเจ้าเราทำเพื่อคนอื่น และเราได้เห็นคนอื่นมีความสุข อาจารย์เปาโลเขียนจดหมาย ถึงคนเหล่านี้ รักคนเหล่านี้เป็นห่วงคนเหล่านี้ ผมศึกษาในบทนี้แล้วผมรู้สึกว่า ผมเข้าใจอาจารย์เปาโล ผมเข้าใจในสิ่งที่เขารู้สึก แต่พี่น้องครับ มันไม่ได้ง่าย ถ้าเรา ไม่ได้เป็นเหมือนเขา ถ้าเราไม่ได้นำคนเหล่านี้มาถึงพระเจ้า แล้วเราจะไม่ได้รักเขา เราจะไม่ได้ห่วงใยเขา เราจะไม่ได้เชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า เพราะ เรา ไม่ได้รับความรักที่มาจากพระเจ้าที่เราควรจะเป็น แบบที่อาจารย์เปาโลมีให้แก่เขา พี่น้องครับ ให้เราเรียนรู้ ในทางของพระเจ้า สองสิ่งนี้พี่น้องครับ มันจะทำให้ชีวิตของเรามีค่า พี่น้องรู้ไหมว่าทำไมชีวิตของเรารู้สึกเราไร้ค่า เราไม่ได้ทำสองสิ่งนี้ อย่างแรกครับเราไม่ได้เชิดพระเกียรติของพระเจ้า อย่างที่สองเราไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น เราใช้เพื่อตัวเอง พี่น้องสังเกตโลกเราไหม ไม่มีช่วงเวลาไหนที่โลกเราเห็นแก่ตัวเท่ายุคนี้นะ ไม่มียุคไหนที่เห็นแก่ตัวเท่ายุคนี้ ยุคนี้เห็นแก่ตัวที่สุด ผมถามว่า เขามีความสุขกว่ายุคก่อนไหม ไม่เลยครับ เขามีปัญหามากกว่าเดิมเขามีความทุกข์มากกว่าเดิม เขามีความลำบากมากกว่าเดิม ไม่ได้มีความสุขอะไร แต่พี่น้องครับ ความสุขที่แท้จริง คือการที่เราเทิดพระเกียรติของพระเจ้า ใช้ชีวิตของเราเพื่อพระเจ้าเพื่อคนอื่น แล้วเราจะมีความสุขที่แท้จริง เราจะเห็นพระพรของพระเจ้าเราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าและเราจะเห็นความรักของพระเจ้า ที่มีต่อเรา ต่อคนอื่น เพื่อเราจะใช้ชีวิตเพื่อเชิดพระเกียรติของพระเจ้าเรามีการอธิษฐานครับ